สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ EP นี้นะครับแอดอดิศรนะฮะพา FC มาที่สวนหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็เดินข้ามมานะครับ จากบริเวณหน้าบ้านนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะครับทุกคนนะฮะวันนี้มาส่องดูสวนกันบ้างนะครับนะวันนี้ มี มาดูความเรียบร้อยของสวนครับ มาดูห้องน้ำนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มาทำความสะอาดนานแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาส่องแล้วก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะ โต๊ะไม้หินอ่อนนะครับนะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศที่สวนนะครับ เดี๋ยวแผน ก็ร่มรื่นครับทุกคน วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก บรรยากาศแบบ บ้านๆเรานะครับทุกคน ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับทุกคนข้างหลังก็จะเป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ เคยพา FC ชมหลายรอบแล้วนะครับ ก็จะเป็นสวนมะนาวนะครับ ทุกคน สวนมะนาวหลายต้นเลยนะครับ ดกมากแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับ มีต้นขนุน แล้วก็เอ้ยหมากส้มโอก็มี นะส้มโอ นะครับ นี่แหละครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับนะ ก็ ด้านหลังสุดจะมีกอไผ่นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ เป็นกอไผ่บ้านนะครับ ทุกคน นี่บรรยากาศที่สวนครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาส่องดูห้องน้ำกันบ้าง ไม่รู้ว่าพ่อผมมาล้างบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ นะฮะที่ก็เป็นห้องน้ำแบบ ส้วมซึมแบบนี้นะครับ นะ ก็ทำความสะอาดครับ ห้องน้ำนี้มีที่มาที่ไปอยู่นะครับ ก็คือ ตั้งแต่ตอนที่เขาช่างเขามาทำบ้านให้เนาะ แล้วก็เขาขอทำห้องน้ำเพื่อที่จะให้คนงานเขาได้เข้านะครับ เพราะว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ เราก็เลย ตอนแรกเขาทำเป็นผ้าใบนะครับ ทุกคนนะฮะเป็นแบบ หัวส้วมเฉยๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่เขาสร้างบ้านใกล้เสร็จนะครับ เราก็เลย ให้ช่างนะครับมาทำเสาแล้วก็ ทำเป็นห้องน้ำไว้ที่สวนเลยนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับแอดอดิศรไปล้างห้องน้ำก่อนนะครับ ถึงเวลาล้างห้องน้ำแล้วนะฮะจะได้สะอาดเวลาพ่อมาใช้จะได้สะอาดสะอ้านนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังทำการขัด ตะไคร่น้ำนะครับ ทำความสะอาด ก็ เหลือ แค่ล้างถังน้ำนะครับแล้วก็ ล้างน้ำสะอาดครับ อัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนตอนนี้ ก็ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเติมน้ำนะครับ กำลังเติมน้ำใส่ถังนะครับผมเอาถังน้ำสำหรับ อาบมาด้วยนะฮะเพราะว่า ผมซื้อไว้ตอนที่ไปเฝ้าพ่อตาอยู่ขอนแก่นนะครับ ตอนที่ไปเฝ้านอนไปนอน ที่ขอนแก่นผมก็เลยซื้อถังน้ำใบหนึ่งแล้วมันก็ ว่างอยู่นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เลยเดี๋ยวเอามาไว้ที่ห้องน้ำหน้าบ้านนะครับ เผื่อบางทีพ่ออยากมาอาบน้ำตรงนี้นะครับ เผื่อช่วงบ่ายบางทีแกจะชอบมาที่สวนนะมานอนนะครับมานอนอยู่ตรงสวนนี้นะครับช่วงบ่ายผมก็เลย ล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ เผื่อพ่ออยากอาบน้ำก็อาบได้ครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะฮะ หญ้าแกก็ตัดให้ตลอดนะครับที่สวนนี้นะครับ ก็ผลผลิตจากสวนก็คือพ่อกับแม่เอาไป กินไปใช้ไปขายนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับนะรายได้ก็หมุนเวียนอยู่ในครอบครัวนี่แหละนะครับนะผลผลิตจากสวนตอนนี้เดี๋ยวรอให้น้ำตรงนั้นเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำความสะอาดโต๊ะไม้หินอ่อนตรงนี้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เดี๋ยว ลงแฟบครับลงแฟบเอาน้ำราดแล้วก็ลงแฟบเลย ตอนนี้ข้างในเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราจะมาเริ่มกันต่อที่ ไม้หินอ่อนนะครับ เผื่อมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เผื่อ FC เปลี่ยนมุมให้ FC มาชมบรรยากาศที่สวนบ้าง อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ผม ไม่ได้มาทำความสะอาดนาน ถ้าเราทำความสะอาดอยู่ตลอดมันก็จะสะอาดสะอ้านนะทุกคนมันก็จะน่าอยู่นะครับ คนอยู่ที่ไหน คนขยัน อยู่ที่ไหนมันก็สะอาดสะอ้านครับ แต่ถ้าคนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็รกเหมือนเดิมนะฮะ มันอยู่ที่คนนะครับ ถ้าอยากให้มันสะอาดสะอ้านเราก็ต้องทำครับ สะอาดก็ไม่ได้แปลว่า มันจะสะอาดตลอดไปครับ เหมือนบ้านเราทำความสะอาดแล้ว ทำแล้วทำอีกครับ ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก มันไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับ เสร็จวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะเสร็จ พรุ่งนี้เดือนหน้าทำใหม่ ตอนนี้ยุงลายเริ่มออกอาละวาดครับทุกคน ยุง มาที่สวนเนี่ย สิ่งที่ต้องมีก็คือ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะใส่ขาสั้นมาเลย มันจะมียุงลายเยอะนะครับ อ่ะอัปเดตกันหน่อยครับทุกคนครับ ตอนนี้ล้างโต๊ะไม้หินอ่อนเสร็จแล้วนะครับ ล้างแล้วก็เคลียร์ถุงปุ๋ยนะครับ เอาไปใส่ต้นไม้นะครับ กระสอบมันพังละนะครับ เอาไปโยนใส่ต้นไม้เลยเพราะว่ากระสอบแตกแล้วนะครับ ก็เคลียร์ออกจากพื้นที่นะครับ น้ำมันค่อยนะครับ มันฉีดไม่ค่อยไปนะครับ ทุกคนนะค่อยมากก็เลยได้แค่นี้นะครับเอาแค่นี้ก่อน มันจะต้องน้ำแรงกว่านี้แล้วก็ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ช่วยปาดปัดมันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็ โอเคแล้วสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ถ้ามีเปลเอามาแขวนตรงนี้ก็จะได้นอนเล่นอยู่นี่นะครับ นอนเล่น มีเปลสักอันสองอันนะครับ ประมาณ2อันแขวนเปลได้นะครับ นอนเล่นอยู่นี่ได้ นะมาดูอยู่สวนไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ได้สบายเลย อยู่ได้ทั้งวัน นะฮะแต่ต้องมียากันยุงด้วยนะ เพราะว่ายุงเยอะ นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ กินน้ำก่อน
ไง
กินน้ำก่อน เรียบร้อยครับทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
พักเหนื่อยก่อนครับ